กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วมาสนุกกันต่อ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ หลังจากพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์ทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ก็จะมาเจอกับรายการของเรา
ครับ
คราวนี้นี่คือเกิร์ลกรุ๊ปซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคงจะต้องฝึกฝนกันหนักเหมือนกันนะท่าเต้นท่าอะไรเนี่ยฝึกกันวันหนึ่งกี่ชั่วโมงอะ
ฝึกกันวันหนึ่งบางทีหกชั่วโมงแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยก็คือถ้าสมมติใกล้ออกใกล้ออกก็ทั้งวันเลย
จนกว่าจะได้
จนกว่าจะได้มีช่วงหนึ่งแบบ ห้องซ้อมเต้นอยู่ชั้นสามแล้วแบบมีท่าหนึ่งคือเป็นท่านี้จำได้ปะ
ท่าไหน
อ่าอ่าใช่
อยากอยากเห็นแบบเต้นเต้นเป็นแพ็คอีกทีนึงอะแพ็คเราไม่เห็นนานแล้วไง
มันไม่ใช่ พอมามายุคนี้ มันลงได้ทุกคนแต่ไม่รู้ขึ้นได้ทุกคนหรือเปล่าแต่ไม่รู้ขึ้นได้ทุกคนหรือเปล่า
พอมันพอมันยุบไปแล้วมันจะไม่ขึ้นมาแล้ว
ไม่เป็นไร
ยุคยุคพี่เนี่ยลงไปแล้วไม่ขึ้นแล้วนะ
เดี๋ยวบอยแบนด์เขาไปพยุง
ลงเลย
เดี๋ยวเข้าไปช่วยได้เข้าไปช่วยได้
อ๋อ
เดี๋ยวเต้นให้ดูเดี๋ยวเต้นให้ดู
เพื่ออะไรวะเนี่ยเพื่ออะไรวะเนี่ย
แล้วคุณคิดว่าสมัยนี้มันจะยากเหมือนสมัยก่อนไหม
อุ้ย ก็น่าจะยากนะคะคือคิดว่ามันแล้วแต่สไตล์ด้วยอ่ะก็ตั้งแต่ day one ที่เซ็นเข้าไปแล้วเราก็ต้องฝึกทุกวัน
ใช่
แล้วพี่ๆอยู่ด้วยกันเลยไหมครับอยู่แบบ
ไม่อยู่ค่ะ
เอาแต่ว่าก็มาเจอกัน
ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยถูกกัน
อ๋อ
ทำเป็นว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปสนิทกันแค่เฉพาะในวงการบันเทิง
อันนี้คือวงการมายา
นี่คือวงการมายาที่เหลืออยู่ไม่ไม่คบกันเลย
ไม่ไม่
นี่คือนี่ไม่นี่เพิ่งเจอกันนะในรอบห้าปี ชอบไหมชอบไหมสร้างดราม่าให้มันใหญ่โต
ปั่นปั่นปั่น
ปั่นปั่นแต่คุณก็มีเกิร์ลกรุ๊ปนี่
ใช่ครับผมมาดูแลน้องๆอยู่ครับ
กี่คน
เอ่อเกิร์ลกรุ๊ปสามคนครับชื่อวงพิกซี่ครับ
ชื่อวงพิกซี่แล้วเขาต้องเต้นเซ็กซี่หรือเขาเต้นแบบ
ก็จริงๆผสมผสมน่ารักด้วยแล้วก็แบบว่ามีความแบบ เป็นความเป็นผู้หญิงนั่นแหละ
ซึ่งคุณคุณให้เขาเขาเต้นเนี่ยฝึกเยอะไหม
โอ้จริงๆ train ก็เป็นเป็นปีเหมือนกันครับกว่าที่จะได้ออกกว่าจะได้เดบิวต์กัน
อ่ะแต่ทีมนี้ได้แข่งก่อน
ครับ
คะแนนนำพวกคุณนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่เกมหลังบ้านของผมที่จัดมาให้แล้วนะนี่คือหูดับจับจูบ ทางนี้ได้เปรียบอีกแล้วครับเพราะว่ามันจะออกมาแนวดารากับผลงานของเขาอาจจะเป็นละครหรือหนังคุณก็ต้องรู้กันนะฮะทีมนี้จะเลือกใครที่จะต้องใส่หูฟังที่ไม่ได้ยินอะไรเลยแล้วอ่านปากให้ได้คุณเลือกใคร นี่เหรอตั้มเหรอ
ใช่คนนี้เขาเก่งเรื่องการใช้ปากอยู่แล้ว
เขาเออเขาอ่านปากเก่งครับ
คือคุณปกติแล้วนอกจากร้องเพลงแล้วเล่นละครที่ใช้ปากแล้วคุณทำอย่างอื่นอะไรอีกครับ
ก็
ส่งให้แบบไม่มีทางอื่น ปิดทั้งซ้ายทั้งขวา ยังไงก็ต้องไปทางนี้
ลงคอเลยเมื่อกี้ ลงคอเลย
เขาอ่านปากเก่ง
ครับ
อ่านปากเก่งนะ
รับได้ทุกรูปปากครับ
โอเค ถ้าเกิดว่าคุณสามารถตอบชื่อของภาพยนตร์หรือว่าละครได้ได้หนึ่งคะแนน และถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเอาริมฝีปากตรงนั้น ไปประทับบนดาราที่เล่นเรื่องนั้นได้อีก ก็ได้อีกหนึ่งคะแนนเป็นสองคะแนนเลยแซงกันเข้าไป
อ๋อทั้งอ่านได้ด้วยแล้วก็
ต้องทายให้ด้วยด้วยว่าดารานี้เป็นเรื่องอะไร
เล่นเรื่องอะไรพร้อมนะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญเข้าประจำที่เลยครับเชิญ อ่าที่เหลือขึ้นมายืนรอตรงนี้ เอาให้ชัดพร้อม
พร้อมครับ
มาดูกันนะครับว่าดาราที่อยู่หลังม่านแดงนี้มีใครกันบ้าง เชิญพบกับระบบ Automatic เอ ไอ Control
ว้าว
เปิดม่าน
ว้าว
เฮ้ย
auto auto มาก
เฮ้ย
อ่ามีคุณใหม่เจริญปุระนะครับคุณแจ๊สชวนชื่นคุณก้าวจิรายุแล้วก็คุณบี้สุกิจครับ อ่าประทับให้ถูกประทับให้ถูกนะไม่รู้ว่าอะไรยังไงกันบ้างไอ้นั้นชอบใจเพลงเพราะ
ใช่
พร้อม เริ่ม
ห้าแพร่ง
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 เก้าจิรายุเล่นห้าแพร่ง
ไปดิไปแปะดิ
แปะเลยแปะ
เลยก็ไปแปะสิเออ
โอ้ยตายละ
อ้าวคนต่อไป
แหวนฟอ
แหวนฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆเนี่ย
เออ
I need somebody
I need somebody พี่สุกิจพิเศษขวด
สุดฤทธิ์สุดเดช
สุดฤทธิ์สุดเดชเพลงของแม่
พยักร้ายสายหน้า
พยักร้ายสายหน้าใครเล่นวะพี่แจ๊ดหรือเปล่าวะพี่แจ๊ดแหละ
โอ้โห
คู่กรรม
คู่กรรมเหรอคู่กรรม พี่บี้เล่นคู่กรรมใช่
เก่งมากนะตั้มมันคุยคนเดียวได้
ซักซีดห่วยขั้นเทพ
ซักซีดก้าวจิรายุไปเลยมาก
แพ้ใจ
ฮะ
แพ้ใจ
เก่งมาจากไหน
โอ้โหร้องเป็นเพลงด้วย
หลวงพี่แจ๊ส
หลวงพี่แจ๊สที่เขาก็พูดอยู่ไปสิวะ
สี่จี ด้วย สี่จี
หลวงพี่แจ๊ส สี่จี
เออโอ้ได้ได้ได้
ตำนานสมเด็จพระนเรศวร
อะไรวะข้ามได้ไหมอันเนี้ย
ข้ามได้ไป
Look Like Love
Look Like Love
สุริโยไทย
ฮะ
สุริโยไทย
สุริโยไทย ป้า
รักเจ็ดปีดีเจ็ดหน
รักเจ็ดปีดีเจ็ดหนเก้าเหรอวะเก้าเลยมั้ง กรงกรรม
หมดเวลา
โอ้ยได้เยอะ
ว่างว่างพอพอได้แล้วพอได้แล้วตั้งแต่ทำรายการมาและเล่นเกมเกมนี้ ไม่เคยมีทีมไหนที่ทำคะแนนเยอะแบบนี้มาก่อน
โอ้ย
กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
บอกให้ว่าอีกทีมหนึ่งนี่ ต้องใช้คำว่าหนาวขี้หนาวขี้ จะไปไหนจะไปไหนห้ามไว้
กลับบ้านเดี๋ยวค่อยไปคุณแม่เดี๋ยวค่อยไปคุณแม่เดี๋ยวค่อยไป
ไม่ไม่ไม่นี่เขาเขาไม่มีอาชีพหรือเปล่าอาชีพเขาคือมาทำอันนี้หรือเปล่า หรือเปล่า
นี่ผมมารายการนี้ผมทำลายสถิติหลายรอบแล้ว
มาทุกอาทิตย์หรือเปล่า
ตั้งแต่อีเมโลดี้นะอีเมโลดี้ยังไม่มีใครโค่นเลยนะ
มีแค่บางบางเอ่อเรื่องที่คุณน่ะเล่นไปเรื่อยๆแล้วคุณพูดไม่ครบ ก็เลยไม่ได้คะแนน เพราะว่าอาตะกี้กลับมาอีกแล้วนะ
ตำนานสมเด็จพระนเรศวร
มหาราชตะแกแล้วคุณข้ามอ่ะบอกไม่รู้ เออ แต่ว่ามีบางอันที่แบบว่าถ้าพูดชื่อไม่ครบปุ๊บก็เลยไม่ได้คะแนนไปประมาณหนึ่งหรือสองแต่ทีมคุณได้ไปอีก ยี่สิบสอง คะแนนนะครับ รวมเป็น ยี่สิบเจ็ด คะแนน และทีมแรกผ่านไปแล้วโชคดีที่เป็นทีมที่สองคุณตอบได้หนึ่งข้อได้หนึ่งร้อยคะแนน ชอบชอบเกิร์ลกรุ๊ปนี้
เกินไป
ทำถูกค่ะ
ยังนับอยู่นะ
นับเก่ง
รถคันไหนนะเดี๋ยวเจอกันเลย ทุบด้วยมือเปล่า
เปล่าด้วยมือเปล่าด้วยอ่ะเบลคุณใช่ไหมที่จะใส่หูฟัง
ค่ะ
เชิญเลยครับไปใส่หูฟังเอาประจำที่อ่ะพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันครับว่ามีใครอยู่หลังม่านสีแดงเปิดม่าน
Automatic
อ่าใครบ้างเอ่ย ดูสิมีคุณตั๊กบงกฎนะครับคุณอนันดาเอเวอริงแฮมคุณสายป่านนะฮะแล้วก็สุดท้ายนี่คุณชาคริตครับนี่สี่คนเอาละยุคของเราทั้งนั้นจำได้หมดจำได้หมดชัดๆพร้อมนะพร้อม
หอแต๋วแตก
หอแต๋วแตก
เออ
วิ่งเร็ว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 
ไม่ใช่อ้าวคนต่อไป
มานั่งเหอะเร็วเร็ว
เร็วเอ้า
เปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนตัวทันไหม
จันดารา
จันดารา
เออ
จันจันดารา
เออได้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 อันนี้ใคร
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณเออขอพูดให้เต็มกดติดวิญญาณทำไมมันยาวจัง
ชื่อเต็มชื่อ
ติดวิญญาณชัตเตอร์
ข้ามไปอันต่อไป
แม่เบี้ย
แม่เบี้ย
เออเก่งมาก
ไอ้หันมาเร็ว
หันมา
ไอ้ฟักไอ้ฟัก
ไอ้ไฟไอ้ไฟ
ไม่ได้ไอ้ฟักยูยู
ข้ามอันต่อไป
ไม่น่าให้มันไปเลยน่าจะให้มัน
ใจเย็นแม่ใจเย็น
ดินสลาย ชั่วฟ้าดินสลายโอ้ย
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
สตรอเบอรี่
สตรอสตรอเบอรี่
ดอกมะลิ
สตรอเบอรี่
ช่อมะลิ
สตรอเบอรี่
เจ้าช่อมะลี
อุโมงค์ผาเมือง อุโมงค์ผาเมืองอุโมงค์ผาเมือง
แม่ใจเย็น อันนี้อะไร
กุมกุมภาพันธ์
องบาท
พูดด้วยอะไรพูดพูด
พูด
พูดพูด
กุมภาพันธ์ สี่แพร่งสี่แพร่งสี่แผ่นดินสี่แผ่นดินสี่แพร่งสี่ สี่แพร่งสี่แพร่งเออแพร่งสี่แพร่ง
สี่แพร่งได้แล้ว สี่แพร่งใครเล่นใครเล่น สายป่าน
สายป่านเออ
เออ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  อ่ะ
อินซีแดงอินซี
อินซีแดงกินอะไร
อินซีแดง
หมดเวลา
ขอถอดแล้วเดินไปตบมันได้ไหมคะ
ดูสิเพื่อนเพื่อนรักเพื่อนรักแล้วแบบว่าส่ง
เมื่อกี้อะไรกินนาลี
อินซีแดง
ชอบนี่ไอ้ไอ้ฟักไอ้ไฟไอ้ฟักไอ้ฟักไอ้ไฟ
ไอ้ฟักก็พยายามจะพยายามจะใบ้กันแล้วไม่รู้จะทำยังไงดี
ไม่ แล้วคือเขาให้ใส่นี้บอกว่าห้ามให้ทำมือใช่ไหม
ก็เลยไอ้ฟักไปเลย
ไอ้ฟัก อ่ะคะแนนเป็นไงครับสำหรับทีมนี้ต้องได้ ยี่สิบแปด คะแนนถึงจะชนะนะครับ ได้ไปอุ้ยไกลมากเลยเกือบเนี่ย ได้ไป เก้า คะแนน เก้า คะแนนนะครับก็แพ้ไปนะ เก้าต่อ ยี่สิบเจ็ดสำหรับเกมเกมนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปในบ้านแล้วเล่นกันต่อนะครับเดี๋ยวมาดูการใบ้ของพวกเขาเขาสามารถทำ acting ได้ดีมากๆเกมที่จัดไว้ให้ใบ้คนละคำเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวเออ
ครับสำหรับเกมที่สองนะครับหูดับจับจูบนะครับเกมนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ผมชอบมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่เบลเขาทุ่มพลังเขาแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเด็ดมากครับในคำตอบที่ว่าอินซีแดงครับไม่ใช่อินซีแดงไม่เข้าถึงอินซีเลยครับเป็นอะไรกุลสตรีอะไรไม่รู้ของเขาเลยครับตัวนี้คือแบบทุกคนไปต่อไม่ได้เลยครับถึงแม้ว่าเกมนี้เราจะแพ้ไปนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าเกมต่อไปเราไม่แพ้แน่นอนเราไม่เราไม่อ่อยให้อีกแล้วแน่นอน